ทำต่อ อันนี้ก็จะเอาไปใส่ใน เอาไปเพื่อนของเพื่อนเหรอเพราะว่ามันขอหน้าเราไว้แล้วเราก็ขัดมันไม่ได้ ไม่มีอะไรถึง ท่านผู้ชมทางบ้านพี่น้องชาวไทย อะไรเอามือออก โอมคันลุงกูจับลูกหานุมัน โอมคันลุง โอมคันลุง เอาใหม่เอาใหม่ขอโทษท่านผู้ชม โอมหน้าล้วงครูจับลูกหัน แล้วก็ลบทั้งหมดในชิ้นส่วนนี้ก็ได้กัน หน้าบานมาก โอมคันลุงกูจะ ถ้าเราทำอะไรไม่เป็นขอกรุณาทุกท่านไปดูช่องพี่น้ำเนยนะคะ โอมหน้าลุง ทุกคนเห็นไหมว่าเราทำผมไม่เท่ากันนะ เดี๋ยวเพิ่งทำวันนี้มันเล่ค่ะทุกคนไม่ต้องซีเรียส พี่เนยใต้คลิปไหมเนี่ยมั้ย ใต้คลิปไหมเนี่ยไหมเอาไหมเอาไหม ไม่จะเล่นเกมไหนนี่ ทุกคนวันนี้ก็จะมาเล่นเกมนี้กัน เข้าเพียวทูเบอร์ไปก่อนเพราะว่าเราจะเปิดเรื่องครูทอง ครูทอน จะเราเปิดร้อนเดลี่อ่ะ หน้าดีกว่าเดิม แล้วก็เข้าตรงนี้แล้วก็มันจะมีตรงนี้เราจิ้มมา หลอนดู สิวเต็ม ซึ่งนังก็แค่วินิจ
<laughs>
ฮะทุกคนช่วยตอบมาหน่อยได้ไหมอ่ะ4 คูณ 5ได้เท่าไหร่อ่ะ20ไปก่อน ว้าวถูกด้วยท่านผู้ชมทางบ้านไม่กล้าไม่กี้ แล้วก็รอ เหม็นจังเลยอะ ไม่หนักเลยอะ กินเราวรส ปากแมว อู้มาแล้ว โอมกันลูกกูจะบูมันนั่น ฟาวเวอร์แมวเจียว แมวเจียวเดี๋ยวบังกง เอโลใช้มือไฟ นี่นะคะทุกคนแล้วก็ไปดูที่โรงเรียนกันค่ะ อะไรวะ เอ้า
และพบว่าตัวเอง มานอนอยู่ที่ริมน้ำ เขาค่อยๆลุกขึ้น มองแม่น้ำเบื้องหน้าที่กั้นระหว่างสองฝั่ง ซึ่งนนท์ไม่เคยเห็นที่นี่มาก่อน
วันนี้นะคะทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอนในการหาอุ๊ยอะไร อะไร เจ็บมาก เจ็บจริง อ้าปากนะคะท่านผู้ มีฟันผุไหมคะ ไม่มีเนาะ อุ้ยเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวคุณหมอขอเล่นเกมแป๊บนึง เดี๋ยวคุณหมอขอเล่นเกมทีแป๊บหนึ่งนะคะคุณลูกนะ เดี๋ยวคุณหมอว่าคุณหมอจะเล่นเกมในนี้แล้วล่ะค่ะ มองเห็นใช่ไหม
นนท์รู้สึกว่า
คนทุกคน วันนี้เราก็มาแล้วนะคะทุกคน แล้วเราไม่เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราขอจบในเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย